สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านๆรีวิว by ฮอนเองครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดู เมลอนนะครับ ที่เราไปซื้อมาจาก ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ก็เราไปซื้อมาวันอาทิตย์นะครับ เขาบอกให้ประมาณสัก4 วัน 5 วันค่อย มาปอก กินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็น่าจะ6 วันแล้ว ลองมาปอกดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน นี่นะครับ เป็นไงครับ 5-6 วัน สี นี่ที่เราปอกแล้ว สีเหลืองนะครับ ชุ่มเลยนะครับ แล้ว
เหลืองเข้ม
สีเหลืองเข้มเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ แล้ว เปลือกนะครับจะบางนะครับ จากที่เคยซื้อ เมลอน ก่อนหน้านี้นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนี่เปลือกจะหนานะครับ อันนี้เปลือกบางนะครับ นี่นะครับ เลมอน นี่นะครับเมลอนที่เรา ปลอก ออกมานะครับ จะเห็นว่าเนื้อเมลอนนะครับ บางมากนะครับ เป็นไงบ้างอัญญารสชาติ
หวานอร่อยดีนะ
หวานอร่อยนะครับ น้องอัญญาบอกหวานอร่อย เดี๋ยวพ่อลองชิมดูหน่อย
หน่อย
ลองชิมก่อนนะครับ ว่าจะหวานไหม เห็นเจ้าของร้านบอกว่า ต้อง รอ 5-6 วัน และรสชาติมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ ลองชิมก่อน อันไหนหอมหวานกว่ากันสีเหลืองกับสีเขียว
สีส้ม
สีส้ม
อันนี้สีส้ม
อ่ะสีส้ม
แต่ต้อง5 วันนะกว่าจะได้กิน ไม่ได้กินเลยนะ
อ่ะ
เพราะว่านี่เพิ่งตัดมาเนี่ย
โอ
มันต้องใช้เวลาเราก็อยากขายสีเขียว
้
แต่ว่ามันความหวานจะน้อย
อ๋องั้นเอามาชิมดีกว่า เอาสีเหลืองมากินดีกว่า
ไม่ไหว มันคนละไอ้นี่กันนะ เดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ให้ก็ได้ เอาอันนี้ให้ชิมไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ นี่ละ
เพราะว่ามันคนละพันกัน ไม่เป็นไรค่ะซื้อ
เอาคนละพันกันเหรอ
ใช่ อันนี้มันพันกรีนเน็ต
เออ
ชิมไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อุ้ยเจอร้านแม่ค้าใจดีอีกแล้ว นี่นะครับ
ก็แบบว่าเรากะจะกินเลยไง
อ๋อครับ
คั่วแห้งก็อีกอย่างหนึ่ง คั่วแห้งความหวานก็จะเพิ่มขึ้นเพราะกินตอนเนี้ยมันก็ความหวานมันยังไม่จัด
อ๋อ กินได้ไหมกินได้ แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่
ต้องเกรงใจนะ
เอาแบงค์ร้อยมา
พี่ไม่ซีเรียสพี่อยากให้ลูกค้าเอาไปแล้วสบายใจ
หรือจะลดให้ <laughs> ลดให้ก็ได้นะ
อันนี้เท่าไหร่120 120ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลดให้น้องไปนะไปชิม
120อ๋อ
ได้ได้เอา120พอจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ต้องให้คั่วเหี่ยวก่อนนะคะ
ให้คั่วเหี่ยวแบบนี้
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ
ครับอ๋อระวังหนูใช่ไหม
มันชอบเจาะ
อ๋อ
มันอร่อย
หวานครับ หวานจริงๆ ใครที่ซื้อรับรองไม่ผิดหวังครับ ก็ใครที่ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ก็ฝากอุดหนุนร้านพี่เขาด้วยนะครับ แล้วเนื้อของเมลอนก็ได้เยอะครับ เปลือกบาง ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยัง ครับ